ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
นี่ไงเอาเปิดเผยแล้วนี่เออเขาถูกจับแล้วเลยว่ะ
ปีปีตง
โอ้ยวางค่ายกลไว้
กำลังดูดซับพลังจิตจากร่างทั่วป๋าซี
อืมดูดซับพลัง
เพื่อฟื้นฟู
ไม่ใช่แค่พลังจิตชีวิตของทั่วป๋าซีกำลังถูกปีปีตงดูดซับ
เอา
เอา
เขาถูกควบคุมเอาไว้เกรงว่าสิ่งที่เขาโดนจะเป็นทักษะควบคุมวิญญาณที่จักรวรรดิวิญญาณยุทธใช้จัดการหยางอู๋ซวง
เอา อืม
ถังซานไหนๆเจ้ามาแล้วก็ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่เถอะ
โอ้โห ดูดพลังชีวิตว่ะ
โอ้โห เอาพลังคนอื่นอะ
กางคาย
นี่ อีกแล้วนะ ค่ายกลนี้อีกแล้ว
ข้าต้องชิงเตียสวนกลับมาก่อนที่จะกางข่ายสำเร็จและออกไป งั้นก็ใช้พลังจิตสู้กันอีกครั้ง
ผู้อาวุโสทั้งสองเตรียมช่วยข้า โลกแห่งเท็จจริง
อืม
โลกแห่งเทพจริง
แสงเทพสีม่วง
เออแสงเทพสีม่วง
ยา
โห
เออ
โลกแห่งแท้จริงของปีปีตง ไม่นะนี่คือดินแดนห้วงจิตข้าเชื่อมโยงกับดินแดนห้วงจิตของนางแล้ว
ถูกต้องที่นี่คือดินแดนห้วงจิตที่เชื่อมโยงเจ้ากับข้า
เอา
ข้าทำมันให้เป็นเสมือนแดนลับแห่งมารที่ล่าจิตวิญญาณของข้า
อืม
ถังซานข้าจะทำให้ดวงจิตเจ้าแตกสลายซะ
เอาดวงจิตแสงสลายก็เป็นคนอะไรนะฟั่นเฟือนใช่ไหม
ทักษะที่ 5ในดินแดนห้วงจิตของปีปีตงข้าใช้ทักษะวิญญาณไม่ได้ก่อนหน้านี้นางบาดเจ็บพลังจิตได้รับความเสียหายแต่นางใช้วิชาลับดูดพลังจิตของทั่วป๋าซีพลังจิตสองคนรวมกันกับเหนือกว่าข้านางตั้งใจจะทำลายดวงจิตขณะที่ข้าอยู่ในนี้
อ๋อ อืม โอ้ย
สมกับเป็นพรหมยุทธ์ระดับ 99 พลังจิตแกร่งจนน่ากลัว หากสู้ต่อไปเกรงว่าดวงจิตของข้าจะแหลกสลายก่อนกายเนื้อซะอีก นี่มัน
หืม อะไรอีกอะ
แค่วิชาเสวียนเทียนยังใช้การได้พลังจิตของข้าจะไม่มีทางตัดขาด
ดวงตาสีทองเกิดอะไรขึ้น
คัมภีร์เสียนเทียน
สถานการณ์ที่ใช้ทักษะวิญญาณไม่ได้ใช่ว่าเจอครั้งแรกเมื่อไร
เออ ไงล่ะ เออ คัมภีร์เสียนเทียนนี่สุดยอดจริงๆเนาะ
อืม
ข้าเคยถูกผนึกทักษะวิญญาณสองครั้ง
เออว่ะ
จึงทำให้ความสามารถของข้าก้าวกระโดดอย่างมาก
อืมอืม
อืมตอนเออต
แม้ในดินแดนห้วงจิตแห่งนี้พลังของข้าจะได้เปรียบแต่ทำไมพลังจิตของถังซานถึงมีไม่ขาดสายตั้งแต่เริ่มจนบัดนี้ยังไม่มอดไหม้ถึงมันจะเป็นเช่นนี้
อนทวด
ก็แค่ความดิ้นรนที่ไร้ผลถังซานจุดจบจะถูกลิขิตไว้แล้ววันนี้ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย
โอ้ โอ้โห เอาเรื่อง ฮะ
อะไรอ่ะ
คงไม่กลายร่างเป็นตัวนั้นอีกนะที่เขาเคยกลายแบบครึ่งซีกอะ ที่มีช่วงหนึ่งอะ โว้ยอันนี้ของปู่นี่เอ้ยของทวดนี่
คืออะไรอ่ะ
ที่อยู่ตรงข้ามกับ ปีปิโตงโอ้นี่ไงว่าแล้ว
อะไร
ที่เขาเคยกลายครั้งหนึ่ง
เขตแดนเทพสังหาร
ที่เป็นแบบ
เขตแดนเทพสังหาร
พลังจิตที่มหาศาลเช่นนี้แย่แล้วเขารวมพลังทั้งหมดมาไว้ที่ตาสองข้าง
เออนี่ไงครึ่งครึ่งเห็นป่ะน่ะ
ปล่อยโอกาสให้ไม่ได้
ประกายมารซิวหลัว
เออประกายมา
แห่งเนตรปีศาจสีม่วง
อุ้ยแห่งนี้ปีศาจสีม่วงไปอีก
อะไรนี่ ป๊าด ใช่ป่ะอันนี้อันที่ข้
อู
องทวดป่ะที่ทวดเคยจะสืบทอดอ่ะ
อุ้ย
ใช่ไหมวะ
เขาไม่รู้เธออย่าพูดให้เขาสับสนดิเขาจะไปตามเธอเนี่ย
อืม
เขาจำไม่ได้อ่ะ
เออ นี่
อู้
อย่างเท่ร่างนี้อะ
เออ
ที่เขาเคยโดนพลังจิตแล้วเขาเคยเห็นที่แสดงออกมา
โอ้ แตก
โอ้
โอ้ ฟาบาท
เจอ
มา
เออต้องดึงออกไปแล้วนะเออแตก
เออ
เออมันก็พุ่งไปหาได้นะ
ต้องในระดับไงในระยะที่แบบกำหนดไง
อืม
โอ้โห
เช
พระเอกเก่งเกิน
เท
ดูนั่นสินั่นมันมาจากทางด่านเจียหลิง
กระบวนท่าอะไรของเสี่ยวซานน่ะทำไมถึงไม่เคยเห็น
เออ
ดูท่าแล้วเซียวซานน่าจะใช้พลังดวงตาของเขารวมกับแสงแห่งเทพสมุทรเสริมด้วยพลังจิตที่สูงกว่าปกติ จึงคิดค้นทักษะใหม่นี้ออกมาได้เผชิญหน้าศัตรูอยู่
เทคสอง
โอ้ทักษะใหม่
แท้ๆก็ยังทำสำเร็จ
นึกว่าแต่ตัวนั้น
สมกับเป็นเซียวซาน
โอ้โห
การโจมตีที่แกร่งกล้านี้ต้องผลาญพลังจิตของพี่จนหมดแน่
โหดจัด ถึงยามคับขันค่อยคิดท่าใหม่เลยแล้วกัน
อืม
เออ ป่าปักเป้า
ตามมาทำไมอยากตุยเหรอ
เออ ไอคนที่เป็นเงามันก็ไม่ค่อยเก่งนะ เนาะ
อืม
เดี๋ยวก็แตกนะ คนที่ต่อสู้ กับปู่เจี้ยนแล้วเกือบแตก โดนกดอ่ะ
พี่ซานพี่
เออ
เออน้องลี่หลงหลนมาน้องลงมาช่วยหน่อยช่วยเพิ่มพลังหน่อย
อืม
เราสหายเปิดวิญญาณยุทธแน่จริงก็เข้ามาไอ้พวกสุนัขรับใช้จักรวรรดิ
ฮะ เตรียมตัวบุกว่ะเจ๊ ของแท้ว่ะ
คนนิ่งไว้อย่าทำอะไรหมูหมามเราไปกันเถอะ
เอ้า
เอา
โอ้โห
<laughs>
คิดว่าเขาจะบุก อีกแล้วนะ
เอาให้เวลาไปรักษาตัว
ไม่ที่จริงมันต้องบุกเราไหม เนาะ
มันหลาย
โอ้โห
EP ซีรีส์ไม่งั้นมันจะจบง่าย
กลับมาแล้ว
ที่จริงมันต้องบุกไปซ้ำเราไหมเนี่ย
แต่รอบก่อนแล้วเนาะไม่ซ้
อืม
อาจารย์ ช่างกล้าหาญเหนือผู้ใด
ำอ๋อเขาบาดเจ็บเขาเลยบุกไม่ได้อะ
แต่ อันนี้ก็ยังยืนได้อยู่ไง
โชคดี ที่ทำสำเร็จ
โอ้
ฮะเซียวซาน
โอเค
เขาผ่านพลังจิตไงที่น้องเสี่ยวอูบอกอะครับตา
อืม เขาเลยแบบต้องกลับมาก่อน
อืม
แต่ปีบีตรงสลบไปแล้วนะ
<laughs>
<laughs> หรือไม่ก็เรียกพรหมยุทธ์คนอื่นๆไปลุยเนาะ เพราะเหลือแค่สองคนเองนี่ที่เห็นน่ะคนที่อยู่ปีปีตรงเออแล้วก็สู้พวกเราไม่ได้อยู่แล้วฉันว่า
เมื่อกี้อะเนาะ อืม อืมเขามีเหตุผลของเขาแหละ
เหรอ กะว่าจะสู้กันตลอดเลย ปล่อยฉันทิ้งฉันไว้เฉย
<laughs>
อืม
เสี่ยวอ้าว เสี่ยวอู่กำลังดูแลพี่ซานไม่เป็นไรนะ เป็นอะไรไป มีอะไรหรือเปล่า
หลงหลงขอโทษนะ ในสนามรบไม่ได้ปกป้องเจ้าให้ดี
ฮะ ในเมื่ออยู่บนสนามรบ เรื่องส่วนรวมต้องสำคัญกว่า อีกอย่างข้านึกไม่ถึงว่าแสงเทพเก้าสมบัติจะถูกทำลาย
หลงหลง
ท่านพ่อ ท่านปู่เจี้ยน
ดูจากสถานการณ์สู้รบ เสือดาวปีศาจคงไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณที่9ต่อเนื่องกัน เป็นแค่การโจมตีด้วยความเร็วทุกวิธีเท่านั้น
เขาทำลายแสงเทพเก้าสมบัติของข้าแบบนี้เอง
หลงหลง ยิ่งพลังวิญญาณของเจ้าสูงขึ้นเรื่อยๆ การต้านการโจมตีด้วยทักษะที่ 9 แห่งแสงเทพเก้าสมบัติก็ยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อเจ้าได้เป็นราชทินานามพรหมยุทธ์อย่าว่าแต่เสือดาวปีศาจเลย ต่อให้เป็นผู้ทำพิธีของจักรวรรดิก็ไม่อาจทะลวงแสงเทพเก้าสมบัติได้โดยง่าย
เฮ้
ค่ะ
ของแท้ว่ะ
รายงานฝ่าบาทเรียนเชิญพวกท่านไปประชุมที่ค่ายทัพใหญ่โดยด่วน
เสียเปิงมีอะไรบอก กินข้าวบ่
หมูกระทะเปล่า ฉลอง
ยังไม่ชนะเลยนะ
<chuckles>
การศึกบนที่ราบลี่มาจักรวรรดิวิญญาณยุทธลอบวางยาพิษทำให้ทหารเทียนโตจำนวนมากถูกวางยาพิษ
ต้องรักษาก่อน
อุบายนี้จำเป็นต้องป้องกัน
หลังรับช่วงต่อดูแลเสบียง กระหม่อมขาดความระมัดระวัง กระหม่อมประมาทเองจึงทำให้ทัพจักรวรรดิฉวยโอกาสโจมตี
ประมาททุกอัน
ขอฝ่าบาททรงลงโทษ
เออปลดไปเป็นทหารธรรมดา
โชคดีที่สถานการณ์พลิกกลับมาได้ หยางอูตี้ได้ศึกษายาแก้พิษแล้ว จอมพลเกอหลงบกพร่องในหน้าที่ สมควรลงโทษ แต่ยามศึกเปลี่ยนขุนพลเป็นข้อห้ามสำคัญ เกอหลง
นี่
ท่านจงสร้างผลงานชดใช้ความผิด
อื
อ่าโอเค
ม คุณเจอตัว
สร้างผลงานนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่สร้างผลเสียนะ
แม้จะมีอุปสรรคอยู่มาก โชคดีที่ศึกแรกทัพเราคว้าชัย ตอนนี้ปีปีตงบาดเจ็บสาหัส เป็นโอกาสดีในการตีเมือง
ด่านเจียหลิงมีชัยภูมิอันตรายป้องกันง่ายบุกยากที่สำคัญก็คือหน้าไม้จูเกอของทัพสกุลถังแสดงพลังไม่ได้หากจะตีด่าน
เออ
จะต้องหาวิธีที่รอบคอบ
คือ
หืม
ฟาบาเฟิงจื้อมีแขกมาพบ
ใคร ใครมาพ่อเหรอ ใครจะใส่ผ้าคลุมแบบนี้ได้ทวดเหรอ ไปอีก
ถวายบังคมฝ่าบาทท่านผู้นี้
ใครวะ
เสียงวัยรุ่นนะเธอไม่ใช่เสียงคนอายุเยอะแล้วก็เป็นยูนิฟอร์มสีน้ำเงิน
คงไม่ใช่คนที่ถังซานรับเป็นลูกศิษย์ไว้นะผ่านมากี่ปีแล้ววะคนนั้นนะ
ตอนไหนหึ
ที่อยู่เกาะเทพสมุทรอะ ที่ลูกศิษย์ที่ถังซานเปิด
ได้
นั้นให้เขาไหมเปิดพลังยุทธให้เขาน่ะ
อืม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 
ศิษย์อกตัญญูสำนักราชามังกรสายฟ้าถวายบังคมฝ่าบาท
โอ้ โอ้มังกรสายฟ้าพี่คนนั้นไงที่เคยสู้กับถังซานปะ
เอ้า อาจารย์ใหญ่เดี๋ยวนะอาจารย์ใหญ่
ท่านอา
ใช่
ท่านอา
คนนั้นนะ
อุ้ยหล่อ
เออ
เทียนซิน
เทียนซิน
เจ้ายังไม่ตาย
จักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อ๋อ
วันนี้จักรวรรดิลอบโจมตีตระกูลราชามังกรสายฟ้า
นี่ไงพี่กับน้อง อืม
ข้ากับเทียนเหิงออกไปข้างนอกพอดี พอพวกข้ากลับไปถึงสำนัก ถึงได้พบว่าคนทั้งตระกูล
โอ้
อืม
ยังอยู่ดีนะยังมีคน
โหมีสายเลือดอยู่นะหนึ่งคน
ใช่
เอาแล้วอีกคนนึงอ่ะ
ยังอยู่ก็ดีแล้ว ไม่ตายก็ดีแล้ว
โอ้นึกว่าจะตายหมดแล้วตอนแรก
ไม่ได้โดนส่งมาเป็นไส้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โอเค
<laughs> เออว่ะ
กลัวไงอยู่ๆก็มา
ไม่น่าหรอกไม่น่าหรอก
ไม่ใช่สำนักวิญญาณยุทธเอาส่งเข้ามานะ
เทียนซิน แล้วหลายปีมานี้เจ้ากับเทียนเหิงไปอยู่ที่ไหน
เออหาย
เออ
ปลอดภัยไหม
ไปไหน แปลก
เออ
อีเทียนซินไปนั่งก่อนแล้วค่อยเล่า
ขอบพระทัยฝ่าบาท หลายปีมานี้ กระหม่อมกับเทียนเหิงแฝงตัวอยู่ในเมืองวิญญาณยุทธเพื่อสืบหาข่าว
อืม
กระหม่อมต้องล้างแค้นให้ได้ ช่วงนี้กระหม่อมได้ข่าวว่าจักรวรรดิวิญญาณยุทธลอบโยกย้ายกองกำลังกองหนึ่งมาที่ด่านเจียหลิง
กองกำลังเหรอเรื่องเป็นยังไง
กองกำลังนี้นามว่าทัพทูตสวรรค์ โดยมีปราชญ์หญิงแห่งจักรวรรดิหูเลี่ยนหน้าเป็นผู้นำทัพ
อืม อืม
จำนวนคนไม่มากแต่เป็นผู้แข็งแกร่งระดับมหาปราชญ์วิญญาณ
โอ้
ไม่นึกว่าจะใช้กองทัพทูตสวรรค์ กองทัพนี้คือกองกำลังลับของจักรวรรดิวิญญาณยุทธเชี่ยวชาญการสู้กลางอากาศตอนนั้นสำนักวิญญาณยุทธถอยร่นจากเกาะเทพสมุทรผู้ที่เป็นกองหน้ารับมือก็คือกองทัพทูตสวรรค์กองนี้
ๆอืม
อาศัยความสามารถที่แข็งแกร่งในการเปลี่ยนรูปกระบวน โจมตีพรหมยุทธ์เสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดจนรับมือไม่ทัน
อืม โอ
อืม
้
ไม่งั้นเกรงว่าความสามารถของสำนักวิญญาณยุทธคงไม่แค่ทำลายวิญญาจารย์หลายพันคนในตอนนั้นหรอก
จักรวรรดิวิญญาณยุทธโยกย้ายกองทัพทูตสวรรค์ ต้องวางแผนที่จะสู้กลางอากาศแน่
ถูกต้อง เทียนซิน โชคดีที่เจ้านำข่าวกองทัพทูตสวรรค์มาบอกให้รู้
ถ้าพอช่วยได้ก็ดี ฝ่าบาท ทุกท่าน เทียนเหิงยังรอข้าอยู่ที่นั่นข้าจะต้องกลับไป
อืม
จะกลับแล้วเหรอ ในเมืองวิญญาณยุทธอันตรายยิ่งนักเจ้ากับเทียนเหิงไปรออยู่แนวหน้า ร่วมกันหารือแผนรับมือดีไหม
ท่านอา สองกองทัพประจันหน้าแค่เพียงคุมเชิงไม่เพียงพอจำเป็นต้องมีข่าวกรองด้วย
เออหน่วยข่าวกรองว่ะเชได้
สิ่งเหล่านี้ ท่านเป็นคนสอนข้าเอง ลืมไปแล้วเหรอ
อืมท่านเป็นคนสอนข้าเอง
ใช่หน่วยข่าวกรองสำคัญมาก
ข้ามักว่าเจ้ากับเทียนเหิงคิดอ่านเหมือนเด็กไม่รู้ความ แต่เมื่อพวกเจ้าเติบโตรู้ภาษา ตระกูลราชามังกรสายฟ้ากลับไม่อาจกลับไปเป็นเช่นการก่อนแล้ว
ท่านอา สงครามจะจบแน่นอน
อืมเอาข่าวมาบอกเฉย
อย่างเท่เลยอะคนเนี้ย โอ้ยอาจารย์
ๆอ๋อ เอาเข้าไปแล้วปะ นั่นไง หมดแล้ว
ใช่แล้ว สงคราม ต้องจบลงอย่างแน่นอน
เออ
แล้วอะไร
แล้วคนที่เป็นลูกศิษย์ถังซานมาตอนไหนวะ
อืม